ช่วงนี้นะครับมาติดตามประเด็นเรื่องของการต่อต้านตัวพรบคอมพิวเตอร์นะฮะหรือว่าที่ในโซเชียลมีเดียพูดกันว่าเป็นตัว Single Gateway นะฮะถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีการอธิบายแล้วบอกว่ามันคนละเรื่องกันไม่ได้เกี่ยวกันเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังมีกลุ่มที่ต่อต้านนัดรวมตัวกันในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะใน
ค่ะ
Facebook เข้าไปโจมตีเข้าไปทำให้เว็บไซต์ของหน่วยงานราชการหลายแห่งไม่สามารถใช้งานได้อย่างล่าสุดก็เพิ่งจะมีข้อมูลของตำรวจทางหลวงที่ถูกเผยแพร่เข้ามา
ค่ะ
มีข้อมูลตำรวจทางหลวงกว่า สี่พัน นายนะฮะมีทั้งเงินเดือนมีทั้งข้อมูลส่วนตัวนะฮะ เรื่องของประกันมีเรื่องของสวัสดิการที่ใช้ไปมีทั้งเรื่องของเงินที่ใช้สำหรับทุนการศึกษาด้วยนะครับล่าสุดนะฮะมีข่าวออกมาบอกว่า ตอนนี้สามารถควบคุมตัวที่เป็นกลุ่มนะฮะที่เข้าไปโจมตีเว็บไซต์ของทางรัฐบาลได้ห้าคนแล้วก็มีข้อมูลออกมาว่าได้นำตัวทั้งห้าคนไปควบคุมเอาไว้ที่มทบสิบเอ็ดนะครับหรือว่าลาบสิบเอ็ดกำลังเตรียมจะมีการขยายผลเพิ่มเติมเพื่อหาคนที่ร่วมกลุ่มต่อไป มีข้อมูลออกมานะฮะว่าควบคุมได้ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
แหล่งข่าวในคสช.ฮะบอกว่าทั้งห้าคนนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเบื้องต้นฮะ มีข้อมูลที่พบว่าสามารถเอาผิดได้และคาดว่าน่าจะมีการขยายผลเพิ่มเติมไปหาคนที่อยู่ในเครือข่ายอีกเกือบหนึ่งร้อยคนส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นฮะคาดว่าคงจะเป็นความคึกคะนองนะครับกรณีทั้งห้าคนเนี่ยหลังจากครบเจ็ดวันก็จะนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็ส่งฟ้องศาลต่อไปซึ่งศาลที่จะส่งฟ้องเนี่ยเป็นศาลพลเรือนนะครับโดยความผิดที่เกี่ยวข้องก็คือตัวความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่ามันต้องไปดูเจตนาด้วยฮะว่าเจตนาเนี่ยเข้าข่ายทำลายความมั่นคงของประเทศไหม
ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย อาจจะเข้าข่ายเจตนานะฮะเพราะว่ามันมีการโจมตีกรมบัญชีกลางแล้วก็เว็บไซต์ของหน่วยราชการเพื่อต้องการให้เว็บไซต์ล่มซึ่งตรงนี้แหละฮะเดี๋ยวรอศาลพิจารณาอีกทีหนึ่งว่ามันจะเข้าข่ายกระทบความมั่นคงด้วยหรือเปล่า
อืม เป็นประเด็นใหญ่ที่หลายคนกำลังจับจ้องในนาทีนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ในฐานะเลขาธิการคสช.ขออภัยอ่ะคสช.นะคะ
ครับ
ก็ออกมาพูดถึงรายละเอียดการจับกุมในครั้งนี้ด้วยโดยบอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเป็นคนชี้แจงแต่ว่าจากข้อมูลที่ได้เบื้องต้นทั้งหมดนี่เป็นเยาวชนทำไปนี่เนื่องจากความสะใจนะคะแต่ว่าก็อยากจะเตือนว่าจะเสียอนาคตและก็ยืนยันว่าคสช.ไม่ได้มีการปล่อยปละละเลยดำเนินการทุกอย่างอยู่ซึ่งผู้ที่รับผิดชอบก็จะออกมาแถลงข่าวในเร็ววันนี้ด้วยค่ะ
เรื่องนี้เดี๋ยวให้เจ้าที่ที่เขารับผิดชอบโดยตรงดีกว่านะเขามีทำงานหลายส่วนในส่วนความมั่นคงเป็นคณะทำงานออกมาแถลงให้ทราบไม่ต้องกังวลนะครับเราพยายามทำความเข้าใจกับทุกส่วนให้เห็นว่า มันมันมีแต่ความเสียหายกับประเทศชาติและส่วนใหญ่เท่าที่ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะฮะเป็นเด็กๆเยาวชนมันได้ความสะใจแต่มันเสียอนาคตมันคุ้มกันไหมลองมาดูแล้วกันนะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยกำลังดำเนินการอยู่ผู้ที่รับผิดชอบเขาจะออกมาแถลงในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณ
นี่นะคะทางผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยันเสียงหนักแน่นไม่ได้มีการปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้แต่อย่างใดส่วนล่าสุดคุณผู้ชมคะทีมข่าวไปสำรวจเว็บไซต์ราชการนะคะว่าเกิดปัญหามากน้อยขนาดไหนปรากฏว่าจากการตรวจสอบค่ะเว็บไซต์ราชการที่ถูกโจมตีเท่าที่ทราบรวบรวมมาในรอบสัปดาห์มีประมาณเกือบสามสิบแห่งแล้วนะคะทั้งหน่วยงานทหารหน่วยงานตำรวจอย่างเช่นเว็บไซต์ของกระทรวงกลาโหมเว็บไซต์ของทั้งสามเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศซึ่งก็รวมถึงเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทยเว็บไซต์กรมการเงินทหารบกเว็บไซต์ของทำเนียบรัฐบาลเว็บไซต์ตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งและภาคเจ็ดรวมถึงตำรวจทางหลวงเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศเว็บไซต์ระบบการบริหารการเงินการคลังของภาครัฐเว็บไซต์ของจังหวัดศรีสะเกษและก็รวมถึงเว็บไซต์ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะคือรวมๆกันตอนนี้นี่สามสิบกว่าแห่งที่ถูกโจมตีไปฮะ
ครับ อืม คือสังเกตดีๆนะฮะส่วนใหญ่เว็บไซต์ที่โดนเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะฮะอย่างเช่นเว็บไซต์ของกระทรวงกลาโหมอันนี้ก็อาจจะสื่อไปเรื่องความมั่นคงที่สำคัญคือเว็บไซต์ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพราะว่านี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไซเบอร์โดยตรงนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะวันนี้ที่ห้องประชุมสารนิเทศหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับมีการเสวนากันเรื่องก้าวต่อไปของผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตหลังพรบคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งวันนี้ในเวทีเสวนามีทั้งนักวิชาการภาคประชาสังคมภาคธุรกิจภาครัฐนะครับมาร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลครับ ส่วนใหญ่นะฮะแสดงความขอแม่แสดงความกังวลเรื่องของการใช้อำนาจแล้วก็ทัศนคติของคณะกรรมการตามกฎหมายในการสั่งลบข้อความการชี้ฐานความผิดที่ห่วงว่าอาจจะละเมิดอำนาจศาลนะครับแล้วก็มีความเห็นออกมาจากคุณอาทิตย์สุริยะวงศ์กุลเป็นเลขานุการมูลนิธิเพื่ออินเทอร์เน็ตและวัฒนธรรมพลเมืองนะครับแสดงความเป็นห่วงครับว่าในกฎหมายมาตรา สิบห้า มันมีข้อยกเว้นสำหรับผู้ให้บริการไม่ต้องรับโทษตรงนี้ฮะคุณอาทิตย์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้คำว่าไม่ต้องรับโทษที่ว่าเนี่ย ไม่ต้องรับโทษเนี่ยแต่มีความผิดคดีอาญาติดตัวด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วถ้าดูแล้วมันจะเป็นการผลักภาระไปยังผู้ให้บริการต้องเป็นผู้พิสูจน์หรือเปล่าแต่ว่าคนกล่าวหาก็คือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับทั้งยังอาจนำไปสู่การกลั่นแกล้งด้วย
ค่ะ
ก็ดูแล้วนะฮะมันจะเป็นการผลักภาระว่าสุดท้ายแล้วถ้าฝั่งของผู้ให้บริการไม่อยากรับโทษก็ต้องไปหาให้เจอว่าใครที่เป็นคนโพสต์ข้อความที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะเพราะว่าฝั่งของภาครัฐเองก็ประกาศเสียงดังฟังชัดเตรียมจะขยายผลอีกหนึ่งร้อยกว่าคนนะคะ
ครับ